สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มื้อนี้คือเก่าครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ตลาดนัดรถไฟ พิกัด ตลาดรถไฟรัชดานะครับ อยู่ กับพิกัดตรงนี้ก็จะอยู่ หลังห้างเอสพนาดนะครับ ห้างเอสพนาดของเอสพนาดรัชดานะครับ กับบรรยากาศครับเมื่อนี้ประมาณเวลาประมาณกับจะ2 ทุ่มนะครับ กับเมื่อนี้วันที่22นะครับ22เมษายน22เมษายนหมดมือครับพี่น้องครับมื่อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงสถานการณ์โควิด รอบที่3เข้ามาแล้ว ก็ อาจจะดูเงียบเหงาเจ้าหน่อย ก็เลยวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับว่า ทุกมือนี่เป็นจังไดครับสำหรับทางตลาด นัดรถไฟนะครับ ครับส่วนมากก็จะเป็นตลาดยามค่ำคืนนะครับ พี่น้องส่วนมากก็จะเป็นคนที่ว่าเฮ็ดงาน ตอนกลางเว้นแล้วก็ อาจจะมาหาท่องเที่ยวอย่างตอนกลางคืนนะครับ กับบรรยากาศทั่วไปครับวันนี้ หนึ่งด้วยสถานการณ์โควิดนำนะครับ อาจจะดูเงียบเหงาไปบ้างแต่ก็ พอสิมีคนมาย่างมาเบิ่ง อันนี้ จังหน่อยอยู่นะครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งในโซนของ โซนขายเสื้อผ้าทั่วไปนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับนักเรียนนะ เบิ่งบรรยากาศทั่วไปกับ ตลาดนัดรถไฟรัชดานะครับ
ก็เลยบอกเก็บไว้ให้คิดด้วย
ก็ถือว่า เงียบจังหน่อยอยู่นะครับ กับบรรยากาศช่วงนี้ แต่ว่า ตลาดนัดเขาก็ ยังเปิดคือเก่า กับบรรยากาศ ค่ำคืน ก็สิมีร้าน ค้าทั่วไปร้านเสื้อผ้า หรือว่าสิเป็นร้านเสริมสวย ร้านน้ำหอม มีทุกรูปแบบครับเป็น เกี่ยวกับแฟชั่น ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็ถือว่า เงียบ กับตลาดยามค่ำคืนปกติที่คนสิหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยถือโอกาสพามาเบิ่งบรรยากาศกับ ตลาดนัดรถไฟรัชดา เอาจริงตลาดนัดรถไฟ ในส่วนของโซนกรุงเทพมีหลายนะครับ จะมีของ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์มี ตลาดนัดโอ้หลายครับตลาดรถไฟส่วนมากจะเป็นตลาดนัดยามค่ำคืนนะครับ แต่โซนนี้ก็ถือว่า บูมเหมือนกันนะครับปกติเพราะว่าแถวนี้จะเป็นออฟฟิศหลาย คนเลิกงานยามค่ำคืน อันนี้ก็พามาเบิ่งในส่วนของ ต่อไปพามาเบิ่งในส่วนของการ ขายอาหาร ทั่วไป สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนของในส่วนของการ ขายอาหารเครื่องดื่มนะครับ มีหลากหลายร้านค้าครับแล้วแต่เฮาสิ แบบใด อยากได้บรรยากาศแบบใดได้หมดครับพี่น้อง ต่างชาติก็มี เมื่อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเล็กๆน้อยๆสำหรับส่วนของ ตลาดนัดรถไฟรัชดา กับบรรยากาศในช่วง สถานการณ์โควิดรอบ3ก็มาเนาะ คนทั่วไปก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปครับพี่น้อง คนที่อยู่ก็สู้ต่อไป การค้าขายก็อาจจะเงียบเหงากันแต่เฮาก็ต้อง ดำเนินชีวิตต่อไป วันนี้ก็เอาเบิ่งบรรยากาศ ทั่วไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามทางช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ทาง Facebook ทางเพจทางช่อง YouTube ไทบ้านอีสานอินดี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปด้วยครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ ลากันไปกับบรรยากาศของ ตลาดนัดรถไฟรัชดาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ